สวัสดีครับเพื่อนๆ FC สวนดาบนาดาบนาพาเฮ็ดพาทำเนาะครับ เมื่อนี้ก็งานเร่งด่วนพี่น้อง ดาบนาจะขยายเชื้อเนาะเพราะว่าสั่งเชื้อ บาซิลัสมากเนาะพี่น้องเนาะ จะพาพี่น้องมาขยายเชื้อนะครับ บาซิลัสซับทิลิสเนาะครับพี่น้องเนาะ ดาบนาจะขยายเชื้อแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคือผู้อื่นบ่เนาะ ดาบนาจะใส่น้ำมะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะจะใส่น้ำมะพร้าวนี่สั่งเขามาเนาะครับ เพิ่นเอาติ๊ก กระติกละ40 บาทพี่น้อง40 บาทซื้อมาจากตลาด ขยายโดยใส่น้ำมะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมะพร้าวเข้ากับเป็นฮอร์โมนได้อีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ ก่อนที่ขยายเชื้อก็ต้องฆ่าเชื้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อฆ่าเชื้อในกระถางก่อนนี่ดาบหน้านี่ต้มน้ำร้อนแล้วก็มาเทไว้แล้วเอาฝาปิดไว้ให้มันกวนมันไอมันร้อนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อฆ่าเชื้อ ต่างๆนี่ครับนี่ น้ำความร้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นว่าเห็นไอขึ้นบ่ครับพี่น้องนี่แหละ น้ำมันยังร้อนอยู่ เทออกพี่น้อง เทออก เทน้ำร้อนออกเอาขาเชื้อเรียบร้อยแล้วเทออกกัน มันหายทวนๆเลยหายทวนๆเลยพี่น้องเนาะ คือเชื้อ บาซิลัสเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ คุณสมบัติเขาดีอย่างหนึ่งพี่น้อง เขากินเชื้อราไฟท็อปกินเชื้อรา ต่างๆเนาะครับเนาะ เป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับเนาะพี่น้อง เขาอาศัยอยู่ในแดดได้พี่น้องในอุณหภูมิเนี่ยประมาณนั้น100 องศาเขาก็ยังอยู่ได้พี่น้อง ทีนี้มันก็สิดีกว่า ไตรโคเดอร์มาเนาะพี่น้องเนาะ ดาบหน้า ขยายไปเพื่อเขาฉีด เขาสมมติเราเล่นสารเคมีหลายเนาะพี่น้องใส่ตัวนี้จะดีกว่า เพราะว่า เขาสามารถที่จะเขากินทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะ มาเบิ่งวิธีการขยายได้พี่น้อง จะมีน้ำตาลมะพร้าวพี่น้องหาซื้ออยู่น้ำเหมือนอันที่มาเขาหาซื้อได้เลยนะครับนี่ น้ำตาลมะพร้าว อันขันน้ำมะพร้าวมันบ่หวานแห้งก็ใส่นี่ครับ อันนี้คือสูตรของดาบนาดาบนาเฮ็ดแบบประหยัดพี่น้อง ขันไปซื้อ น้ำตาลทรายแดงมากอะกิโลละแพงแน่เนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ไอ พวกผงอันโกโก้เนาะพี่น้องเนาะผงโกโก้ เอามาต้มร้อนละลายเขาเนี่ยมันก็ เฮ็ดซับซ้อนนะพี่น้องอันนี้เขาไปซื้อมาแต่ บ่ซื้อก็ได้พี่น้องบางทีเนี่ยไปขอเขามาก็ได้เขาให้มาซื้อครับหม่องใดเนี่ยน้ำข้าวนี่ ให้ได้มาซื้อ ขยายเสียเลยครับถ้าจะต้องใส่ถังเนี่ยพี่น้อง หอมดีครับปลาดาวโอ้พี่น้อง เอาเฮ็ดหัวเชื้อพี่น้องเวลานั้นเขาก็เอาหัวเชื้อนี้ไว้ เขาซื้อมาเทียเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เอาหัวเชื้อไว้เอาน้ำมะพร้าวเติมลงเรื่อยๆเอาครับพี่น้อง โอ้หอมดีอีหลี พี่น้อง เลยครับ40 บาทถังละ40 บาทแต่ว่าเพิ่นเอาน้ำผม40 บาทพี่น้อง ได้ตั้ง3ถังพี่น้อง ใช้มูลครับมันจะเสียเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเบิ่งครับ กล้องของเบิ่งไกลเลยครับ ปกติก็บ่ต้องใส่เต็มหลายขนาดนี้หรอกครับพี่น้อง ใส่ขึ้นเหลือพงอากาศไว้จักหน่อยนึงเนาะครับเนาะ ให้เขามีอากาศหายใจ เวลาเขาคน ตกไว้7 มื้อใส่งานไหนนะครับเนาะอันนี้ก็ ต่อ เสียว่าเสียไอ้ แบคทีเรียนะครับเนาะ บาซิลัสทับชนิดเนาะครับพี่น้องเนาะสั่งจากลาซาด้าล่ะพี่น้องนี่ สั่งจากลาซาด้าพวกนี้ปลอดสารพิษเพิ่นก็บอกวิธีการเฮ็ดหยังอยู่ในนี้เบิดล่ะครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่น ใส่ลงไปหมดซองหมดพี่น้อง เพิ่นก็ มันจะเฮ็ดมาแพ็คมาอย่างดีเลยพี่น้อง ผมเฮ็ดมาอย่างดีเลยได้ครับ เชื่อมัน เป็นสารชีวภาพของพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปรด ง่ายงอกเลยครับมัน ขยายไปใช้งานพี่น้องเดี๋ยวผมหาแนวคนกันครับ นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง จานน้ำตาลมันเบาหวานเนาะพี่น้องเนาะกับน้ำตาลมะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ หาซื้อได้น้ำนั่นแหละครับน้ำมีหมาน้ำ ห่างนะครับ ลงไปรดครับ ซื้อมาให้คนกินครับพี่น้อง แต่ว่า เอามาใส่อัน เสร็จแล้วก่อนเนาะ เท่านี้แหละพี่น้องเพิ่มความหวานนิดหน่อยนึง พอแล้วครับก่อนที่นี่ ครับพี่น้องว่ามันไกลครับเพิ่น เป็น อันแบคทีเรียแล้วเพิ่นถือน้ำมะพร้าวแล้วเพิ่นขึ้นฟองเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อครับ เพิ่นขึ้นฟองเลยเด้อครับนั่น7 มื้อแล้วถ้าเบิ่งมื้ออื่นเบิ่งนะครับมันสิขึ้นซาขาวมันสิขึ้นสปอร์เลยเด้อครับ มันสิขึ้นเสียบสปอร์บอกอย่างคักเลยเด้อครับ น้ำที่เหลือเขาก็ไว้เติมครับพี่น้อง ดีกว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะพี่น้องเนาะวิธีการเฮ็ด ขยายหัวเชื้อบา ซิลัสเนาะพี่น้องเนาะบาซิลัสซับทิลิสเนาะ พี่น้องเกษตรกรเฮาผู้ใดสนใจก็สั่งมาในราคาที่100กว่าบาทก็มีพี่น้องเฮาก็มา ขยายเอาสิ เฮาก็เติมเรื่อยๆเฮาเอาตักไปใส่เฮาก็เติมน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เติมน้ำลงไปเรื่อยเติมน้ำลงไปเรื่อยเฮาก็คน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 นะครับเนาะให้มันได้เฮ็ดสปอร์มาเฮาก็ตักไปใส่ เฮาเฮ็ดทางนึงเฮาก็ได้หลายเดือนพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเฮ็ดมาทำ พ่อได้ไปดูแลรักษาสวน ครับเพื่อนๆก็ครบ7 มื้อแล้วครับ ผมได้เฮ็ด ขยายเชื้อ มือ7 มื้อที่แล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ ดาบนาสิพามาเบิ่งการขยายเชื้อ บาซิลัสซับทิลิสเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอาไปใส่ในสวนทุเรียนเฮานะครับพี่น้อง ครบ7 มื้อพอดีมาเบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งครับ เชื้อเขากำลังเดินเต็มที่เลยครับขาวขึ้นมา เชื้อเขาเดินเต็มที่แล้วครับเพื่อนๆ ขณะนี้พร้อมแล้วครับ วิธีการขยายเชื้อของผมเนาะ คือ ผมมัน ใส่น้ำมะพร้าวเพราะอีหยัง เพราะผมต้องการเป็นให้พวกน้ำตาลธรรมชาติเนาะครับเนาะเป็นน้ำมะพร้าว สำหรับน้ำมะพร้าวเนี่ยเขาก็ บำรุงต้นไม้อยู่แล้วเนาะครับเขาเอาไปฉีด เขาเอามาขยายเนี่ย ขยายเชื้อบาซิลัสเนี่ยเพื่อเวลาเขาฉีดน้ำต้นทุเรียนแล้วเนาะ เพิ่นสิบ่เป็นกากน้ำตาลบ่เป็นอิหยังที่ติดตามต้นบ่ให้มันเป็นราดำราหยังเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเกิดเชื้อราเพราะว่าบาซิลัสนี่เขากินเชื้อราอยู่แล้วเนาะซับซิลิสนี่ เขาจะอาศัยในอุณหภูมิที่สูงนะครับแม้กระทั่งกลางเว็นนี่เขาก็ยังอยู่ได้นะครับเนาะแดดร้อนๆเขาก็ยังอยู่ได้อยู่ ซึ่งมันจะดีกว่า ไอ้ไตรโคเดอร์มาเนาะ เพื่อนๆดาบนาเคยเฮ็ดไตรโคเดอร์มาไหมครับต้อง ใช้เวลาสำหรับแรงเนี่ยเอาไปฉีดแล้วก็ แดดสายออกมามันถึกแดดแน่มันก็ตายสิเนาะครับเนาะซึ่ง มันบ่ได้ผลเท่าที่ควรไหมครับ เพราะผมเฮ็ดอันเชื้อบาซิลัสนี่ รู้สึกว่าจะได้ผลครับ ฉีดเชื้อราก็ คือเชื้อรานี่ก็หายไปเลยนะครับก็หายอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นไตรโคเดอร์มานี่ก็ใส่ฉีดหลายเที่ยเนาะอันนี้ผมฉีดเที่ยวสองเที่ยวผมก็ บ่ไปฉีดอีกเลยนะครับ โดนๆเที่ยวผมจะไปฉีดอีกที่หนึ่งนอกจากผมจะเอาไปผสมอะไรกับ พวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนาะ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮาปุ๋ยแพะขี้แพะขี้หยังเฮาเนี่ยเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดปุ๋ยเลี้ยงรากเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดปุ๋ยเลี้ยงราก เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบใดนั่นกัน แบบว่าปุ๋ยเลี้ยงรากนี่ดาบนาเฮ็ดแบบใดในสวนใส่ในสวนจังซี่เนาะ เดี๋ยวดาบนาสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดว่าเฮาจะเลี้ยงรากล่อรากทุเรียนเฮาขึ้นมาเนี่ย เฮาสิใส่อีหยังแหน่เนาะครับเนาะในการเฮ็ดเนาะส่วนหนึ่งก็คือนี่แหละครับ บาซิลัสเฮานี่แหละครับ บาซิลัสเฮานี่แหละเป็นส่วนผสมเนาะครับเนาะ เพื่อให้เขาไป กินเชื้อราไฟท็อปในดิน กินเชื้อราที่มันบ่มีประโยชน์ในดินเนาะครับเนาะ จะได้ผลดีครับ การนำใส่เนาะพี่น้องเนาะ การนำใส่ดาบนาก็ บ่ได้ตวงหรอกครับน้ำ200ลิตรนี่ ดาบนาเฮ็ดเองเนาะหลายผมตักใส่ทีละคู่พู้นแหล้วครับ บ่ได้กำหนดว่าสิต้องจักซีซีจักซีซีเนาะครับเนาะ ใส่หลายตัวใดแฮงดีครับพี่น้อง แฮงเชื้อเฮาแฮงหลายเนาะครับเนาะ ใส่หน่อยเชื้อมันก็หน่อยนะครับผสมน้ำ200ลิตรผมตักใส่2คู่แผงไปแล้วครับนี่ครับ ผมก็ตักใส่นี่นะครับนี่ ใส่ลงเลยครับ ว่า ไอ้น้ำมะพร้าวเฮานี่ เฮาก็หาได้ง่ายอยู่เด้อครับเนาะหม้องใดเพิ่นนั่นที่เพิ่นขูดมะพร้าวเฮ็ดน้ำมะพร้าวขายเนาะครับเนาะเพิ่นพาหมากมันแล้วเพิ่นก็เอาน้ำ เพิ่นเอาถิ่มไหมครับน้ำมัน น้ำมะพร้าวมันน้ำมันน้ำมะพร้าว เอากระติกไปไว้ให้เพิ่นเลยครับ เพิ่นถิ่มไว้ให้เพิ่นนั่น เอาใส่อันนั้นกระติกไว้ผมเนี่ย เพิ่นก็เอาใส่ไว้ให้เฮาก็ ให้ค่าน้ำใจเพิ่นเนาะครับเนาะมันเสียเวลาเปิดกระติกเอาขวยตั้งใส่เฮาก็ให้อยู่ครับ นี่ก็40 บาทเนี่ยบางเที่ยเพิ่นก็บ่เอาบางเที่ยเพิ่นก็เอาเนาะครับเนาะ แล้วแต่ ไปถึงมืออารมณ์เพิ่นเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปบ่นี้พี่น้อง พี่น้องสนใจอยากเฮ็ดแบบนี้ลองเอาไปใส่เบิ่งคือดาบนานี่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ คือแบบของผมนี่แบบประหยัดต้นทุนเนาะครับเนาะ น้ำมะพร้าวนี่ก็บ่ได้ลงทุนหลาย เสื้อบาซิลัสจะซื้อมาทีเดียวก็พอแล้วนะครับเนาะซื้อมาทีเดียวก็100กว่าบาทตามรัชดามีขายเนาะ เฮาก็มาใส่มันเฮาก็ขยายลงไปเฮาใส่มันเฮาก็ขยายครับเอาน้ำมะพร้าวมาเทลงใส่ไม้เอาน้ำมะพร้าวเทลงใส่ไม้สิเนาะครับ แต่ว่าการใส่น้ำตาลนั่นโมลาดเนาะครับเนาะกากน้ำตาลนี่ซื้อเขามาลิตรละแพงมือพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นมาไหนสิทั้งสิเป็นผงโกโก้ไหนสิทั้งเป็นนั่น นมเนาะครับเนาะนมถั่วเหลืองเนาะครับเนาะ โอ้หลายอย่างพี่น้อง จุกจิกใส่น้ำมะพร้าวคือดาบนาดีกว่าครับ เทลงใส่เลยครับคัน เพิ่นบ่หวานน้ำมะพร้าวบ่หวานเฮาก็เอาน้ำตาลทรายแดงเติมสักกิโลนึงก็พอละพี่น้องนี่ ถัง100 ลิตรนี่ ใส่น้ำตาลทรายแดงกิโลเดียวก็พอแล้วครับใส่ได้ทั่วป่าเฮาครับพี่น้อง ใส่ลงไปหมดเนี่ยเฮาก็เอาน้ำมะพร้าวมาเติมไว้ก็ถือว่าขยายเชื้อไปเป็นเชื้อสด เชื้อสดใส่ในสวนนะ ในไฮ่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องท่านผู้ใดว่าเข้าใจบางใดก็คอมเมนต์มาถามเอาด้วยครับเด้อ สำหรับสวนดาบนานี่ เฮ็ดจริงทำจริงเนาะพี่น้องเนาะเห็นผลจริงแล้วก็ ทุเรียนสวยงาม โรคภัย ต่างๆนี่ก็มีทุกสวนครับพี่น้องมีทุกสวนแต่ว่า ไฟท็อปนี่ดาบนาเฮ็ดแบบไหน มันถึงอยู่เนาะ รักษาได้100%ครับแล้วก็แบบนี้ก็ได้100%ครับ ดาบนาการันตีให้เลยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ